สวัสดีค่ะ อ้อมสุกัลยาเดลาทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจันทราดาราทิพย์ค่ะ
เกจันดาราดาราทิพย์ค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะมาพร้อมกันในรายการปะวัดกัน
ไป วัดกันค่ะทุจ้าวัดนะคะ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่อยู่ภายในปริมณฑลในเขตกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
อยากทุกคนมาทำบุญร่วมกันโดยเฉพาะวัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะกำลังหาเงินค่ะกำลังหาปัจจัย
เดี๋ยวก่อนนะคะ
สร้างพระนอน
จะบอกว่าวัดดอนใหญ่ตรงนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะอยู่ที่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัด
ใช่ค่ะ
ปทุมธานีคลองแปด
คลองแปดเท่านั้นเองนะคะ เรามาร่วมกันนะคะ วันนี้วัดดอนใหญ่กำลังจัดพิธีพุทธภิเษกแล้วก็การสืบชะตาในแบบพิธีล้านนาไทยกันค่ะ
ใช่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะมีพิเศษหลายๆช่วงเลยก็คือวันนี้เรามีเอ่อมีพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่ไทยมาร่วมเป็นสภาบุญให้กับพวกเราที่นี่ด้วย
เรียกว่าเป็นพ่อพระที่นำทางเหมือนว่าเป็นเทวดาลงมาโปรดพวกเราที่ช่วยกัน
เป็นเหมือนสะพานบุญที่เป็นตัวแทนศูนย์รวมของคนไทยตรงนี้เลยเนาะนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในช่วงพิเศษวันนี้นะคะก็จะมีการรำบวงสรวงให้กับพระนอนที่กำลังจะสร้างถวายให้กับวัดดอนใหญ่แห่งนี้นะคะก็เป็นการร่ายรำจากพวกเราทั้งสามคนนะคะในชุดยอยศพรอนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะและอีกอย่างนี้นะคะเราก็จะพลาดไม่ได้สำหรับการมาเยือนวัดดอนใหญ่แห่งนี้เราก็จะได้พูดคุยกับท่านพระครูปทุมศรีลาภรณ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเช่นนั้นแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพบกับ
ท่านพระครูเนาะ
ท่านพระครูเดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณสำคัญจุดต่างๆของวัดแห่งนี้กันก่อน
เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของวัดเนาะ เรียก เป็นแลนด์มาร์คของวัดเลยแต่ว่าว่าตื่นตาตื่นใจตั้งแต่มาปุ๊บไม่ใช่ตื่นตาตื่นใจกับโรงทานนะคะ เพราะว่าของทานอาหารเยอะมาก
เดี๋ยว เข้าวัด ร้อนบ้างไหม
ซับเหงื่อแป๊บหนึ่งมันก็จะร้อนๆหน่อยอะค่ะ
นะคะล่ะ ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนมาก
เพราะอะไรถึงเข้าร้อนคะ
เพราะว่าอารมณ์เหมือนสัมภเวสีเพราะอยู่ในวัดมันก็จะร้อน
อ่ะถ้าอย่างนั้นทุกคนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวตามพวกเรามาไปชมจุดสำคัญต่างๆของบริเวณวัดกันได้เลยค่ะ
ค่ะ มาวัดกันค่ะฝากตามมาค่ะ
ไปวัดกัน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่วิเชีย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
รด้วยนะค
ค่ะสวัสดีพี่
ครับ
ะ
วิเชียรนะคะ
ค่ะกลับเรียนถามนะคะหลวงพ่อที่อยู่ทางด้านหลังเรานี้ชื่อหลวงพ่ออะไรนะคะ
หลวงพ่อใจดีครับมั่งมีศรีสุข
อ๋อหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขนะคะ
เป็นที่ศรัทธาของสาธุชน
ค่ะ
อ๋อ
ในเขตบุญแล้วก็ทั่วถิ่นทุกที่ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วประวัติวัดแห่งนี้
ประวัติวัดแห่งนี้นะครับนะก็
ค่ะ
มีมาก็คือถ้าตามหลักแล้วก็พันกว่าปีนะครับแต่
โอ
โอ้เป็น
เริ่ม
้
พันปีเลยนะคะ
อ่า แต่เริ่มมาบูรณะก็เมื่อปี สองสี่เจ็ดห้า
สอง
ตรงนี้
โดย
สี่เจ็ด
หนู
เฉพาะ
สองสี่เจ็ด
ห้า
อยากทราบทำไมอะไรเป็นแรงจูงใจถึงทำให้เป็นโบสถ์สีเงินตรงนี้ขึ้นมาคะ
ห้า
โบสถ์สีเงินนี่คงเข้าใจว่าคนสาธุชนด้วยแล้วก็หลวงพ่อ
ปกติหนูจะเห็นแต่สีแดงสีเหลือง
อืม
เป็น
อืม
ท่าน
ความชอบโดยส่วนตัวใช่ไหมคะ
หลวงพ่อพระครูปทุมศรีลาภรณ์ครับ
แต่มันสวยมากเลยนะคะเนาะหนูเดินเข้ามาแบบสวยมากเหมือน
ท่านมีความคิดว่า
มันอยู่ในสวรรค์
จะทำอย่างไรก็คือให้คืออยากให้ญาติโยมมามาร่วมพัฒนาวัด
ประทับใจเลย
ขึ้นมานี่เป็นศิลปะหัตถกรรมที่แบบดึงดูด
นะ ก็สร้าง
ศิลปะศิลปะ
มากๆเลยอ่ะ
ครับครับดีมากดีมาก
สมัยร่วมสมัยเลยค่ะ
เดินเข้ามาแล้วมันสวย
ค่ะแล้วประวัตินอกจากว่ามันเปิดเกิดขึ้นปีสองสี่เจ็ดห้าในการบูรณะใช่ไหมคะแล้วมันไปยังไงต่อคะ
ครับครับครับบูรณะมาเรื่อยๆก็ได้จากหลวงพ่อครับหลายๆชั้นด้วยกันก็มีมาพัฒนาบูรณะ
ค่ะ
นะก็องค์ปัจจุบันรูปปัจจุบันก็หลวงพ่อสมทรง
ค่ะหลวงพ่อ
อ๋อค่ะท่านเจ้า
พระครูปทุม
สมทรง
คุณปทุมศิลาภรณ์ท่านพระครูที่เราสัมภาษณ์เมื่อ
ศรีลาภรณ์ พระด็อกเตอร์
อ่าค่ะ
สักครู่
ครับ พระด็อกเตอร์ครับนะ
อ๋อท่านเป็นพระด็อกเตอร์ด้วยถึงว่าท่านเป็นถึงว่าเป็นพระนักพัฒนาท่านเป็นด็อกเตอร์เลย
ก็ อ่าพระด็อกเตอร์ <laughs> เป็น นักพัฒนาแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระนักเทศน์ด้วยเออ
ถึงว่าเป็น เป็นศูนย์รวมใจของคนที่นี่
อ๋อ
เป็นศูนย์รวมใจท่านก็เป็น
อ๋อ ค่ะ
เป็นอะไรเขาเรียกว่า บรรยายธรรม
ค่ะบรรยายธรรม
ได้ทราบถึงปกติแล้ววันธรรมดาหรือวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีสาธุชน
อืม
มาร่วมทำบุญกัน
มาร่วมกันทำบุญกันเยอะ
พี่สมทรงเองก็อยู่เป็น
เป็นประจำ
พี่พี่
กรรมการวัดที่นี่
ครับก็
พี่พี่
นานมาหลายปีแล้ว
มาช่วย
วิเชียร
ใช่ไหมคะ
หลวงพ่อด้วย
พี่วิเชียรมาช่วยหลวงพ่อ
อ๋อดีๆเลยนะคะ
แต่พี่วิเชียรมาช่วยหลวงพ่อตลอด
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในกรรมการที่เรียกว่าใครที่มาเที่ยววัดแห่งนี้ถ้าเจอพี่วิเชียรก็ทักทายถามท่านได้เลยนะคะท่านก็จะมีข้อมูลให้เราได้รวบรู้กัน
อ่าครับครับครับ
มาถึงวัดดอนใหญ่นี้
นะคะ
ก็
ที่สำคัญเลยก็ต้องมากราบไหว้หลวงพ่อใจดีที่นี่ด้วย
ครับครับหลวงพ่อ
ใช่
เนาะ
ใจดีอยากคือมาขอพร
ค่ะ
เสริมบารมีได้
ค่ะกราบขอบพระคุณพี่วิเชียรมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพี่วิเชียรนะคะขอบพระคุณนะคะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมด้านในนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชม
อ่าได้ได้ได้เลย
ค่ะเรามาในช่วงท้ายๆพิธีตั้งแต่ตอนเช้าที่มีการสวดสืบชะตากันเนาะที่ตรงด้านนี้ก็เลยมาเก็บบรรยากาศช่วงท้ายๆเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะเข้าร่วมพิธีแต่ช่วงด้านหลังเบื้องหลังของการทำพิธีเราไม่ค่อยได้เห็นเรามาชมกันตอนนี้
ค่ะ
ดูจากการจัดที่เขาบอกว่าเป็นพิธีสืบ
ชะตาแบบล้านนาไทย
ต่อดวงชะตาแบบล้านนานี่นะคะอืมอารมณ์เหมือนอยู่ทางใช่ใช่ใช่
มีตุงเห็นไหมคะ ตุงแขวนไว้สวยมากเลยเป็นสีแดงด้วยเห็นไหมคะ
จะมีธรรมเนียมของทาง
เหมือนแบบล้านนาเลยใช่ไหมคะแบบนี้
เป็นธรรมเนียมของล้านนาแท้
ภาคเหนือล้านนามาผสมผสานกัน
ใช่ไหมคะอืม
ก็สวยงามมาก
สร้างเสริมบารมีเรียกง่ายๆว่าชะตา เวลาตกฟากชะตาคนเราชะตาเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นเมื่อเราทำบุญทำทานแล้วเป็นไปได้ก็ต้องสวดสวดสืบชะตาทำ
เสริมหนุน
ๆใช่
พิธีเสริมชะตาหนุนชะตา
ดวงชะตาชีวิตตัวเองขึ้นมาให้มันดี
นะคะ
ตัวเอง
ขึ้นเนาะ
วันนี้ก็เป็นวาระที่ดีที่เราได้สามคนเนาะเราก็เลยมีโอกาส
เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อเจดีย์ใกล้ๆทางด้านนู้นกันดีกว่าค่ะ
ค่ะไปนะคะ
ตรงนี้สวยแล้วก็มุ้งมิ้งมากประทับใจ
ต้นโพธิ์ทองนี่เอง
แกะได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ต้นโพธิ์ทองด้านนู้นต้นโพเงินนะคะ
อ๋อพวงเงินกับ
วงเงินโพธิ์
แล้วก็เรียกว่าให้ให้ให้พุทธศาสนิกชนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะมาติดแบงค์จะเป็นใบสีเขียวจะเป็นสีแดงเป็นสีม่วง
สร้างบุญกันอีกแล้วตรงนี้เนาะ
แปะไว้ตรงนี้ทั้งและต้นโพธิ์ทองและต้นโพเงินเลยนะคะ
อืมอืม โพเงินโพทองมีโพงามไหมคะ
ดูสิสวยไม่มีค่ะ
ไม่มี กราบกราบหลวงพ่อใจดีนะคะ
สมเด็จพระสุวรรณปทุมพุทธพจนวราภรณ์นะคะเป็นชื่อที่ยาวมาก
แล้วก็
แล้วก็สวยงามมากจริงๆด้วย
เข้ามาในนี้
พอเข้ามาอารมณ์แบบรู้สึกเหมือนกันไหม
เย็น เย็นมาก
เย็นแบบ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เข้ามาในโบสถ์ไงมันเย็นไงปกติในวัดเนาะพอเราเข้ามาเราจะรู้สึกเย็นร่มรื่น
ไม่ใช่ มันเหมาะกับการที่จะมานั่ง
กรรมฐาน
สวดมนต์ไหว้พระหรือไหว้พระ
อืม
เหมือนเมื่อกี้เราเดินผ่านกองสังฆทานอิ่มรู้สึกอิ่มอิ่ม
อิ่มอะไร
ไป
สังฆทาน
อิ่มอะไร
เก็บกับข้าวมา
ไม่สังฆทานอิ่มมีคนเรียกเรากินเยอะเราก็อิ่ม
อ๋อ กวดน้ำใช่ไหม
กรวดน้ำใช่ไหม
ชอบ
ไม่ใช่
อิ่มชอบ
รู้สึกว่าพอนั่งตรงนี้ก็มีความรู้สึกสำรวมกายวาจาใจลงเนาะเพราะมันเป็น
ใช่
จะสัง
สิ่งที่
อืมจะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะ background ของในภายในโบสถ์จะเป็นสีเงินสีขาวแม้กระทั่งตัวพระพุทธรูปองค์ใหญ่เองนี่ก็เป็นสีขาว
ถ้า
สวยนะคะสวยมากชอบชอบ
ถ้าจำไม่ผิดสมเด็จพระสุวรรณปทุมพุทธพจนวราภรณ์น่าจะเป็นหมายถึงดอกบัวทอง
จุดสำคัญของวัดดอนใหญ่แห่งนี้ก็คือโบสถ์ที่สวยงามมากๆตรงนี้เลย แล้วเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อใจดีกันก็
ค่ะ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเที่ยวด้านนอกที่เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวเดียวกับอย่างอื่นเสมอไปสถานที่ที่เป็นลานวัดก็สามารถที่มาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาการถ่ายรูปหนึ่งรูปและก็ลงโซเชียลเป็นการช่วยกันส่งเสริมในการเข้าวัดเนาะทำบุญต่างๆแล้วก็เรียกว่ายังไงเดียเราเข้าวัดแล้วเราก็ต้องทำบุญด้วยนะเป็นหนี้สงฆ์เนาะเสริมบารมีให้ตัวเองและอย่าลืมว่าวัดนี้กำลังต้องการปัจจัยที่จะต้องมาร่วมสร้างพระนอนอีกจำนวนหลายสี่สี่ห้าล้านคนละเล็กคนละน้อยเราก็เรียกว่าเราบอกบุญเป็นสะพานบุญให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะได้มาทำบุญร่วมๆกันดีกว่านะคะ
ก็จะได้ ทำบุญเสริมบารมีให้ตัวเองต่อ พระนอนใช่ค่ะ คนไทยก็ต้องคู่กับพระพุทธศาสนาแล้วก็การทำบุญอยู่แล้ว ยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะคะ เข้ามาทำบุญนะคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้เที่ยววัดเอาจริงๆได้มากกว่าบุญอีกนะ
ทำไม
นึกออกไหมพอเรามาปุ๊บเรามีความรู้ในโซนอื่นบางทีอย่างเมื่อกี้มีพระพระเจ้าตากสิน
อ๋อ อ่า
อ่าฮะ
มีพ่อขุนรามคำแหง
เหมือนเรา
อืม
แล้วก็โอ้
ได้เรียนรู้วรรณคดีไทยโบราณคดีไทยเนาะพีรบุรุษประวัติศาสตร์
จากที่เราเราจะเรียนกันตอนสมัยเราเป็นสาวๆไปตอนเป็นเด็กพอตอนนี้เรากลับมาเหมือนมาฟื้นความรู้อีกรู้สึกมันได้มากกว่าบุญอีกอะค่ะตรงเนี้ย
และที่สำคัญของทานนะคะของทานอาหารในวัดบริเวณวัดซึ่งถือว่า
อืม
เยอะมากเมื่อกี้ผ่านร้าน
เยอะเนาะตั้งแต่เช้าที่
เยอะมากๆ
นึงที่น้ำลายไหล
เรามา <laughs> ของแบบไม่ต้องกลัวอดที่นี่ก็มีเราก็ร่วมกับทำบุญวัดด้วยจริงๆอยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมทุกๆคนนะคะหันกลับมองวัดหันมามองสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราจากแรกเริ่มเดิมทีอย่างที่ท่านกรรมการวัดท่านได้บอกไปแล้วว่าเกิดมีการปฏิรูปปฏิสังขรณ์ในการบูรณะวัดตั้งแต่ปี
ใช่ใช่
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้นปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วเราก็ไม่สายไปที่เราจะร่วมกันช่วยกันประคับประคองแล้วก็โอบอุ้มทนุถนอมพระพุทธศาสนาของเราให้บำรุงสืบสานต่อไปนะคะ
ใช่ให้วัดดีๆเนี่ยได้อยู่คู่กับคนไทยตลอดตราบนานเท่านานเลย
ให้พวกเราประชาชนคนไทยทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์กับวัด
ค่ะ
เดินไปด้วยกันพร้อมกับวัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สร้างบุญสร้างกุศลไปพร้อมๆกัน
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราสามคนเดินลงไปข้างล่างไปไหม
เดี๋ยวเดินทำบุญไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกสักพักนึงเราจะต้องแต่งตัวร่าย
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวต้องมีเบรกรำวันนี้ก็มีโชว์รำนะคะ
รำถวายกับ เดี๋ยวต้องมีวันนี้มีโชว์รำเราสองคน
โชว์รำ
นิดนึง
นะคะ
ถวายให้พระ
ค่ะ
พระเพื่อนพระแพงนะคะ
ที่นี่
เดี๋ยวไปดูเราสองคนรำกัน
ค่ะ
ว่าจะรำสวยแค่ไหน
ค่ะ ลำแบบไหนอาจารย์เกตอาจารย์เกต
รำยังไงหนึ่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 งตึ้งตึ้ง
ไม่ใช่นี่หมอลำแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ น้องน้องอ้อมแล้วก็น้องเกดก็จะพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในบริเวณลาน สถานแห่งงานบุญนะคะ วันนี้นะคะฝั่งฝั่งซ้ายมือค่ะ
ตรงนี้ก่อนเลย
ก็จะมีจุดทำบุญต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะทำบุญทั้งเจ็ดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
พระประจำวันค่ะ ค่ะ
ทั้งเจ็ดวัน
แพ้ออกได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำบุญอันนี้
ก็ต้องขอขอบคุณ
แล้วก็ทำบุญวันเกิดแล้วตามประจำวันเกิดแล้วก็มาทำบุญประจำเดือนเกิดด้วยนะคะ ก็จะมี
สิบสองนักษัตริย์นะคะ ปีของเรานะคะ
ชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอ
ที่ได้นำ รูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัด
น้องอ้อมพี่น้องแล้ว
คน
เจดีย์นะครับ
สมมติเราทำบุญแบบเนี้ยเราเกิดปีเกิดอ่ะ
จากนครศรีธรรมราช
หนูเกิดปีเถาะพี่น้องเกิดปีอะไร
มาสู่ยังลานบุญ
ปีละกา
คือจำเป็นไหมว่า
ปี
วัดดอนใหญ่นะครับ
เราต้องทำบุญแค่ปีเกิดทำหกสิบสองนักษัตริย์เลยได้ปะ
ก็ขอได้เชิญครับท่านสาธุชนคนใจบุญทุกคน
จริงๆก็ทำได้นะคะแต่ว่าปีที่เรา
ใช่
ทุกท่านเลยนะครับนะ
เกิดก็เราเน้นเป็นพิเศษ
อ๋อ
ที่
ก็ได้
เหมือนเป็นสิริมงคลกับตัว
เดินทางมาขอ
อ่าเกิดปีอะไรเกิด
เราเองแบบนี้ใช่ไหม
บารมีขอ
ปีอะไรเกิดปีอะไร
เกิดปีโป้ค่ะ
พร
ปีโป้
ไอ้ไข่
อร่อย
มันมีด้วยเหรอ
เด็กวัดเจดีย์
ใช่ขาวอย่างนี้เลยปีโป้
บ้าไม่ใช่
เอาเหรอ
นครศรีธรรมราชก็ดีนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
อ่ะเดี๋ยวไปตามจุดต่างๆ
นี่ทั่วทุกคน
วัดดอนใหญ่นะครับ
นี่นี่นี่ค่ะ
ตรงส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะก็
จะได้ปกปักรักษา สาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
มีให้จับให้ให้สำหรับทุกๆท่านได้มา
ตอนนี้ พิธี
โน่นโน่น
กราบไหว้
สวด
โน่นโน่น
บรรพบุรุษของพวกเรา
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
สืบ
โอ้โห อันนี้นอบน้อมมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ชะตาแบบล้านนาไทยนะครับ
อย่างที่บอกอันนี้เป็นบรรพบุรุษของประเทศไทยเลยถ้าเกิดไม่มี
โดยพระเดชพระคุณคณะสงฆ์
วีรบุรุษ
พระองค์ไม่มีพระเจ้า
นะครับ จากล้านนาหรือว่าจาก
เราอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่จนทุกวันนี้ก็ได้
ทางภาคเหนือนะครับ
ใช่ค่ะ
กอบกู้เอกราช
คือพูด
และความเป็นสิริมงคล
และชาติบ้านเมืองเรานะคะองค์วีรบุรุษ
ท่าน
ครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ถือได้ว่าท่านกอบกู้มาให้พวกเราคนไทยได้มีแผ่นดินอยู่กันนะคะ
ก็ ขอ
ใช่ค่ะ
แรงศรัทธานะครับสาธุชนทุกท่านเลยครับที่ได้
แล้วก็ทางด้านฝั่งโน้นก็จะเป็น
นี้หลวงพ่อทันใจท่านจี้ไปที่หน้าผาก
เดินทางมาเพื่อมาเข้าร่วมพิธีสวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาไทย โดยแท้จริงเลยครับแล้วก็พิธีเจริญพุทธ
ตรงนี้ก็อยากจะ
อย่าขอเยอะตังค์ก็ไม่ได้ใส่อย่าขอเยอะ
มนต์ สวดธรรมจักรกับปวัตสูตร
ขอบ้างนะคะขอให้สวยและ
ค่ะ
และสวดเสริมบารมีมงคลนะครับ
รวยและได้รางวัลที่หนึ่ง เพียง
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
อ่ะอธิษฐานด้วยนะคะขอให้เนี่ยมีบรรดาญาติโยมทุกๆท่านนะคะที่มาทำบุญในวัดดอนใหญ่แห่งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนนะคะ
อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับนะ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
คุณแพรวนะครับนะคุณแพรวพจนะประพันธ์
ค่ะหลังจากตรงจุดนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีอ่า
คุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
พ่อขุน
คุณรามคำแหงผู้
คุณเขา
รามคำแหง
ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ
คุณไทย
ค่ะ
เขาด้วยคณะเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้นำ
ตรงกลางจะเป็นพระพุทธรูปปางลีลาของเรานะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ
รูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับมา
เทพมหามงคลเทพนะคะไปที่นี่ก็อย่างที่บอกว่า
ที่วัดดอนใหญ่นะครับ
ไม่ไกลเลยทุกๆสถานที่มันรวมๆอยู่ที่นี่นี่เลยค่ะองค์จตุคามรามเทพนะคะ
เพื่อจะได้ให้สาธุชนได้มาขอพร บารมีโดยทั่วกันเลยนะครับตลอดจน
แล้วก็องค์พระพิฆเนศค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จของงานช่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่ประดิษฐาน
แห่งความประทานพรในสิ่งที่เป็น
ณวัดดอนใหญ่ก็ดี
ช่างฝีมือต่างๆองค์พระพิฆเนศเรานะคะ
นะครับ แล้วก็ท่านที่เคารพเลื่อมใสนะครับศิษยาสานุศิษย์มากันเยอะ
แล้วก็ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็น องค์พระพรหมค่ะพระพรหมที่เป็นผู้สร้างโลก
ขอได้เจอทุกท่านเลยนะครับ
นะคะก็
ใช่ค่ะ
บุญนำท่านมาสู่ยังลานบุญวัดดอน
ตรงด้านนี้เลยใส่ช่องทำบุญกันได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปตามจุดต่างๆตรงฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะคะรู้สึก
ใหญ่นะครับ หลวงพ่อ พระครู
นู่นนู่น
ว่า
ประทุมศรีลาภรณ์ด็อกเตอร์
เดี๋ยวไปทำบุญกันตรงนู้นดีกว่ามี ถวายสังฆทานด้านนู้นด้วยเนาะ
เจ้าคณะตำบลลำลูกกา
ตรงนู้นจะมีพระพระแม่ธรณีใช่ไหมคะ
เจ้าวาดวัดดอนใหญ่ มีสีสุขนะครับ
ค่ะและจุดต่อไปนะคะตรงนี้ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพระแม่ธรณี
เป็นหลวงพ่อองค์ประธาน ในอุโบสถเงินนะครับ
หรือว่าบางท่านก็จะเรียกพระแม่มวย
ในประตูทองนะครับ
แม่มวยผมมวยมวยมวย
ผมนะคะ
ก็ขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ดูที่ถังน้ำมนต์ดูเลขแป๊บหนึ่ง
มีเลขด้วยเหรอ
เป็นอย่างสูงนะครับ
ดูเลขมีเลขลอยจริงๆด้วยนะคะ
มีเลขมีเลขด้วยนู่นนู่นนู่น
จริงๆนี่เลขแปดใช่ไหม
หลายๆครั้งนะครับ
เจ็ด
แปดเจ็ดหก
คุณแพรวนะครับพจนะประพันธ์
แล้วสาธุก็มาช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลที่นี่เลย
คุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
บาทใหญ่จะใส่เหรียญลงไปก็ได้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าห้ามบอกเดี๋ยวเลขเปลี่ยน
พร้อมด้วยท่านรับพระครู
ค่ะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะ
สุศรีสาคร
ก็จะเป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คของวัด
ด็อกเตอร์
จุดธูปจุดเทียนไหว้พระขอ
เลย
เจ้าคณะตำบลลำลูกกาเจ้าวาดวัดดอนใหญ่
พร สงบกายสงบใจนะคะพอจากตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวเราก็มาปิดทองและด้านในก็จะมีพระพุทธรูปที่
ก็ดีอกดีใจปลื้มใจนะครับท่านเป็นพระนักพัฒนา
พุทธาภิเษกไว้อีกมากมายเดี๋ยวเราดูด้านนี้ก่อนดีกว่ามีนักรบไทยใจกล้าดูซิว่าจะ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงพ่อจึงพระ
ค่ะ
เป็นองค์ไหนนะคะ
เมตตาฝากซึ่งให้พี่น้อง
ค่ะตรงด้านนี้นะคะพญาวิชัยดาบหักแล้วก็ยังมี
ได้มาขอพร
ให้ปลูกต้นกล้าที่สำหรับสร้างหลอดไฟมีเยอะแยะ
ในโอกาสมีลูกแอร์
แป๊บนึงนะคะ
ก็
เลยเอ๊ะแล้วพิธีกรอีกคนของเรา
ถ่ายรายการแป๊บนึงนะ
แต่ก็ขอ
หายไปไหนแล้วนะ
นั่นน่ะสิคะท่านผู้ชมค่ะอ๋อนู่นไง
อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
อยู่ทางด้านนี้นะคะ
กำลังทำปวารณาตัวในการเลิกทาสเพราะว่าเสด็จพ่อรอห้ารัชกาลที่ห้าแล้ว
อ๋อสมเด็จ พ่อรห้าของเรานะคะ
เอาจริงเพราะมีพระองค์ในรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะจึงทำทำให้ประเทศไทยเกิดการเลิกทาสขึ้นแต่ทำไมยังเป็นทาสอยู่เลยแต่ว่าเป็นทาสรัก
ไม่อย่างนั้นแล้วคงจะเป็น เป็นทาสอะไรเหรอ อุ้ย
ตรงนี้นะคะ ใครที่จะเดินทางทำมาหากินอยากให้ทุกคนได้บูชาแล้วก็กราบไหว้พระศิวลี
ค่ะ พระศิวลีของเรานะครับ
ตรงนี้เอาไว้ด้วยเพื่อขอพรขอความสิริมงคลกับทุกๆท่านไว้นะว่าจะเป็นการ
เวลาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย
ค้าขายเดินทางเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้มากราบไหว้พระศิวลีกันไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ จอดด้านนี้เลยค่ะ
ลูกนิมิต
อันนี้ก็แปะลูกนิมิต
ลูกนิมิต เป็นลูกนิมิตที่
แปะทอง
เราสามารถแปะฝังลูกนิมิตเก้าเก้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก้าโบสถ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระเบื้อง
เก้าลูก
มุงหลังคาโบสถ์นะคะจริงๆเรียกว่าที่เนี่ย จะเรียกว่าครบเลยเนาะทำบุญ
อ๋อนี่ถวายกระเบื้อง
ครบเลย
ครบเลยอ่ะ
ครบเลยบุญ
มาที่นี่วัดเดียวทำบุญได้ทุกอย่าง
บุญทานกุศลทุกอย่างสังฆทานได้หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆจบทุกอย่างเลยกับวัดนี้เนาะอยาก ให้มาช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลที่นี่เยอะ
เดี๋ยวพวกเราไปทำบุญกัน
แล้วก็จะเป็นนางฟ้าถือกระเบื้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แล้วเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปถวายสังฆทานกันเนาะ
ไปตรงนู้นไปทางหลวงพ่อสามดีที่อ่าท่านเจ้าอาวาสได้กล่าวไว้ว่า
หลวงพ่อดอนใหญ่ดีอะเนาะ
หลวงพ่อสามดีมีดีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปข้างบนกันค่ะ
ตามมาค่ะ
การเดินทางมาสู่สถานลานบุญของวัดดอนใหญ่นี้นะก็คือ ที่ปักหมุดใกล้เคียงนะที่นี่นะก็คืออำเภอลำลูกกา เส้นทางก็คือ ถนนเลียบคลองแปดฝั่งตะวันออกนะ วัดของเราอยู่ระหว่างอำเภอลำลูกกา แล้วก็อำเภอธัญบุรี ว่าจำง่ายๆก็คือ คลองที่แปด วัดดอนใหญ่คลองที่แปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะนั้นแล้วท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก็มาลงที่สนามทูปะเตมีหรืออนุสรณ์สถานแห่งอนุสรณ์สถานนะแล้วก็วิ่งตรงมา ส่วนที่ท่านมาทางเซียรังสิตก็วิ่งตรงมาคลองที่แปด เมื่อมาถึงคลองที่แปดก็จะเห็นป้ายของวัดดอนใหญ่ซึ่งมีป้ายบ่งชี้อยู่สามารถเดินทางมาง่ายนะเดี๋ยวนี้อธิษฐานมาเลยบอกว่าคลองแปดรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงก็วันที่วันเสาร์ที่สามตุลานี้จะเป็นการทอดกฐินสามัคคี บุญญาบารมีปีละครั้งของวัดดอนใหญ่คลองแปด อีกส่วนหนึ่งด้วยเพราะนั้นแล้วก็อยากเชื้อเชิญเจริญศรัทธาให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันทำบุญทอดกฐินสามัคคีปีหนึ่งมีครั้งเดียววัดหนึ่งหนึ่งวัดก็ทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่เพราะเนื่องจากว่าบุญกฐินนี้ บุญกฐินนี้ที่จะได้นำจตุปัจจัยไปสมทบทุนเพื่อที่จะได้สร้างอุโบสถเงินในปทุมทองอย่างที่ได้กล่าวแล้วว่ายังจะต้อง ชำระกับช่างเขาอีกชำระหนี้กับช่างเขาอีก สี่ห้า ล้านบาทนั้นก็อยากจะเชิญชวนสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่จะได้เติมบุญเติมกุศลกันนะ นั้นทำบุญใหญ่ๆมาที่วัดดอนใหญ่นี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแห่งที่การประกอบธุรกรรมทำธุรกิจของท่านนั้นก็จะมีความเจริญก้าวหน้าทำการค้าจะมีความเจริญก้าวในทำสิ่งสวนเหล่าใดก็จะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สมกับวัดดอนใหญ่นะขอเจริญพร
เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลัง การรำแสดงชุดนี้ ชุดยอยศพลออันนี้ตัวพระเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้คือการแต่งตัวอารมณ์เหมือนประมาณล้านนาไทย เพราะว่าอยู่ในคอนเซปต์ของงานวันนี้ก็คือการสืบ ต่อชะตาของล้านนาไทย อันนี้คือยอยศพลอในในชุดของตัวพระนะคะ แล้วก็ หันหน้าหน่อยค่ะพี่จันทาพี่น้อง อันนี้คือตัวนางเป็นเหมือนเป็นชื่อตัวแสดงคือแสดงคือพระเพื่อนแล้วก็พระแพง อันนี้พระเพื่อนพระแพงอันนี้พะโล้มันก็จะบวมๆหน่อยอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการรำเดี๋ยวเรามาดูประวัติของชุดรำตรงนี้ว่าที่มาที่ไปของคำพระเพื่อนพระแพงคืออะไรพี่น้องช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ค่ะการแสดงชุดยอยศพระลอนะคะก็เป็นการแสดง หมายถึงการยกยอเกริกเกลียดของพระลอ
พระรอ
พระรอ
พระลอก็คือเป็นพระเอกแห่งเมืองสอง
เป็นนักรบ
เป็นนักรบซึ่งเป็นนักรบหนุ่มที่มีใบหน้างดงามซึ่งพระเพื่อนพระแพงก็เป็นราชธิดาอีกแคว้นหนึ่ง
ใช่
ก็หลงรัก
อืม
พึงใจต่อพระลอ
อันนี้ไปทางภาคเหนือใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเป็นประวัติศาสตร์ภาคเหนือแล้วก็พระลอเนี่ยจริงๆแล้วนัยยะของของความหมายการแสดงวันนี้คือยอยศพระลอคือความงามของพระลอ
เป็นการอวยยศของพระรอนั่นเอง
อวยยศพระลอว่าท่านงาม
เหมือน
งามยิ่งกว่าเทวดางาม
เหมือนหล่อสิรูปโฉมงามหล่อ
งามกว่าสามโลกก็คือโลกโลกมนุษย์โลกใต้บาดาลแล้วก็โลกสวรรค์คือความงามยังชะลอเอามาเท่ากับพระลอไม่ได้
อ๋อ คำว่ายอยศเหมือนยอสรรเสริญอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็
เป็นการอวยยศพระลอเป็นการสรรเสริญประมาณนี้
ใช่ ถ้าเป็นถ้าเป็นประวัติของของวรรณคดีไทยก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ตอนนี้เป็นเหมือนว่ามีนักจ้อยซอไปขับซอให้กับพระเพื่อนพระแพรฟังว่าพระลอนั้นมีความงามถึงเพียงใดก็ทำให้พระเพื่อนพระแพงเนี่ยเกิดพึงใจแล้วก็
อ๋อ ในเรื่องพระเพื่อนพระแพงเป็นพี่น้องกันใช่ปะ
หลงรักพระลอใช่พระเพื่อนพระแพงเป็นแฝดฝาแฝดค่ะ
พระเพื่อนพี่พระแพงน้อง
อ๋อเป็นพี่น้องแล้วก็รักในพระเอกคนนี้
เป็นฝาแฝดใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วตอนจบอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆเป็นแนวโศกนาฏกรรม
เอาเหรอ
จบไม่ได้ happy ending เพราะว่าพระลอเนี่ยมีคนรักอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็พระลอก็
อ๋อ
เรียกง่ายๆว่าที่มีตำว่าพระลอตามไก่พระเพื่อนพระแพงก็ไปหาปู่เจ้าให้ทำเสน่ห์พระลอโดยการเสกไก่ให้พระลอตามไก่มาพระลอก็เลยต้องเสี่ยงน้ำว่าจะไปได้ไหมเสี่ยงน้ำปั๊บปรากฏว่า
อืม
ต้องไปแล้วต้องมีเหตุเหมือนเสียชีวิตแต่พระลอก็ไปด้วยแรงเสน่หาของพระเพื่อนพระแพง
แต่ในสรุปที่การไล่ลำเบื้องต้นนี่คือพระเพื่อนพระแพงเนี่ยใน
ยอยศ
detail คือรักแล้วก็หลงไหลรูปความงามของพระพระรอ
แล้วเรามาดูกันว่าพระลอจะงามแค่ไหนตามคำของเพลงเนื้อเพลงค่ะ
อ๋อมันคือรายละเอียดทั้งหมด
เล่าหมดเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเนาะ
detail ความหล่อความอะไรของพระเพื่อนพระแพงของพระรอสามพระใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การสาธยายหรือการแสดงออกก็คืออยู่ในไทย
เราจะมา present ในท่ารำในเป็นแนวนาฏศิลป์ร่วมสมัยนะคะ
ไร่ลำ
ค่ะและสำหรับพิธีกรรมต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นพิธีกรรมนั่งกรรมฐานส่งกระแสจิตถึงไอ้ไข่นะคะ โดยพระอาจารย์ชำนาญนะคะ แล้วก็พระอาจารย์สมพรทั้งสองรูปนะคะรวมอีกทั้งสามรูปที่กำลังจะมานี้นะคะ
ค่ะแล้วก็เราคงจะเข้าไปยุ่งในพิธีกรรมนั้นไม่ได้เพราะว่านั่นค่อนข้างจะเป็นพิธีการพอสมควรเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็บอกให้ ย้ำอีกครั้งนะคะกับคุณผู้ชมทุกคนนะคะว่ามาแสดงมาช่วยงานที่วัดนี้ก็ได้โดยแบบ
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับพี่น้องครับ
แสดงเจตนารมณ์การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีในการมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเชิญมาร่วมบุญกันเยอะๆนะครับผม
ส่วนใครที่อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะคะก็
เชิญนะครับท่านใดที่จะร่วมพิธีนะครับเชิญได้เลยนะครับที่
อธิษฐานจิตไปกับพวกเราได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะนับตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ที่เราทั้งทีมงานได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้นะคะ
เงินมากมากมายมหาศาล มีแก้วแหวนเงินทองตามต้องการ
ค่ะ
วัด
สุขสำราญทีเต็ม
ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่
ดอน
กิเลนใจ
เช้าแล้ว
ดอนใหญ่ที่นี่นะคะ
มีข้าวปลามากมายเต็มท้องทุ่งเจริญรุ่ง
ก็ ได้ภาพ ได้บุญได้
ใช่
กิจการงานค้าขาย
ความรู้สึกอิ่มเอมใจและก็ได้ถึงบุญการได้แสดงความสามารถ
อายุยืนหนึ่งร้อยปี
ได้
ใช่
ยังสบาย
ถวายกับไอ้ไข่และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ไปแล้ว
สุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ตอนนี้เราก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการที่เราสามคนก็ต้องขอตัว
ครอบครัวดีมี
แล้ว
ที่จะกลับ
สุขทุกคนยิ่ง
วันนี้นะคะเราทั้งสามคนกราบอนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่มาทำบุญกันในวันนี้นะคะขอให้ทุกคน
ดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคน ที่มาร่วมทำบุญในวัดดอนใหญ่ในวันนี้
ได้ ได้รับอานิสงส์ได้รับผลบุญสำหรับการทำบุญในครั้งนี้
ขอให้รวยรวย
ได้ความรู้ด้วยนะคะ
ด้วย
รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอกาสหน้าหวังว่าพวกเราสามคนจะได้กลับมาเยือนอีกครั้งค่ะ
แล้วที่
ทุกท่านทุกคน
แล้วที่สำคัญนะคะเราก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่ไทยเอกพันธ์ด้วยนะคะที่มามาบอกบุญให้กับชาววัดดอนใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ นะครับ นะครับพี่น้องครับท่านใดที่มาร่วมพิธีนะครับเชิญที่เต็นท์ประพิธีได้เลยนะครับเก้าอี้ตอนนี้ยังเหลือครับยัง
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูปทุม ศรีละครด้วยที่ท่านกรุณาให้ความเมตตาให้พวกเราได้มาถ่ายรายการ
ใช่ค่ะ
เหลือ
ด้วยนะคะ
นะครับให้พี่น้องได้
สำหรับวันนี้สามคนเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
นะครับเข้าสู่พิธีนะครับขอให้ทุกท่าน
พบกันใหม่ในเทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเพื่อ